สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พินจะพาทุกคนไปโคลนเสื้องบสอง เอ็ม ไม่รู้จะติดไม่ติดนะคะ จะได้ซักล้างกี่อัน จะเปลืองแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นต้องซื้อน้ำยา ปรับผ้านุ่มก่อนนะคะ สักครู่นะคะทุกคน ต้องซื้อแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน พี อี โอเค เอ้า หายไปไหน โอ้ my god ส่องหมดอายุ ส่องหมดอายุพอดีเลยทุกคน ไป เดี๋ยว อ่า ส่องใหม่ในโกดัง ส่องนี้ค่อนข้างจะเปลืองนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ ส่องนะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เออ มีเพิ่มสิบอันเลยแฮะ ส่องแบบ ยี่สิบแปดชั่วโมงไปเลยอะไรเงี้ย เพิ่มเวลาให้หน่อย ส่อง ส่องเยอะๆอะไรเงี้ย ไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ส่องอยู่ โอ้ ได้พอดีเลย โอ้ย สามแสน สามแสน แพงมากแม่ มันต้อง มันต้องซื้อกี่อันมาทุกคน มันต้องซื้อกี่อันมา ฮะ โอ้ เป็นล้านเลยอะ โอเค เรามีน้ำยาซักรีด <laughs> น้ำยา ตอนนี้เรามีน้ำยาซักรีด สี่อัน ใช้เงินไปทั้งหมดประมาณล้านสาม เอ็ม สามแล้วนะทุกคน ไป เราจะไปซักเสื้อกัน ก่อนอื่นต้องไปที่ วีหมาน วี ยี่สิบเก้า วี ยี่สิบเก้า เป็น วี หมาน ไปโคนเสื้อก่อนนะทุกคน จะเอาเป็นเสื้อลิงกับกางเกงลิงแล้วก็รองเท้า โอเค นี่แหละทุกคนของแท้ เอายังไงดีนะ มีงบแค่นี้นะทุกคนก็ช่วยกันหน่อยนะ กดไลค์กดกดไลค์กด subscribe กดไลค์กด subscribe โคนมิ่ง ว้าว อุ้ยครั้งเดียวก็ได้เลยอะค่ะ อุ้ยครั้งเดียวก็ได้เลยอะ มันเลิศ ทุกคนทุกคนมันเลิศทุกคนมาเลิศไหมอะ ปกติพินไม่เคยได้เลยนะ ปกติพินค้นหลายรอบมาก แต่ว่าวันนี้มันอาจจะอยากโชว์ทุกคน เออ อีเลิศด้า โคนสำเร็จด้วย ชิ้นต่อไปเป็นกางเกง ว้าว ไม่ได้ งั้นเปลี่ยนเป็นเสื้อละกัน ว้าว ไม่ได้อีกแล้ว เปลี่ยนเป็นกางเกงละกัน โอ้ มันกินเงินจริงๆเลยว่ะทุกคน โอ้ไม่ได้ เฮ้ย เอาถุงมือมาด้วย ถุงมือมาด้วย ถุงมือมาด้วย เออ ถุงมือมาด้วย เอาให้มันแจ่มแจ่ม ใส่ฟาร์มอย่างเรา ต้องใส่เท่ๆ อุ้ย กินเงินนะคะ ครั้งละห้าหมื่นโซน เฮ้ย เขียววูบวาบ เอ้า เป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ เรียบร้อย ปั๊บ อือหือ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เออ ซักผ้า ไปซักผ้าเลยละกัน เรียบร้อย เออ ซักสองเลยงานนี้ คนวิ่งได้ชิ้นหนึ่งด้วยแหละทุกคน โอ้ my god เฮ้ย ใส่อะไรดีอะให้มันเท่ๆอะทุกคน ต้องไปใส่แคสอะไรอะให้มันเท่ๆ อันนี้คือการล้างนะทุกคน เดี๋ยวพี่พาทุกคนมาล้างก่อน นี่ ก็ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ก็เป็นการซัก แล้วก็คราบเขียวๆก็จะออกไป อันนี้คือคราบขี้สีกดีๆนี่เองนะคะทุกคน คนรู้จักไหม ถ้าเป็นคนอีสานน่าจะรู้นะคะ คราบน้ำสลัม คราบขี้สีก ต่อเลยค่ะทุกคน มากำลังเกรง เน้นกางเกงกับเสื้อนะคะทุกคน ป๊าบ เรียบร้อย งานนี้โคตรเปลือง ป๊าบ โอ้โห เล่นอะไรครับเนี่ย เปลืองมากแม่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันแบบ มันเป็นยังไงนะ โอ้โห ชักล้าง เดี๋ยวนะ พินมีซักล้างกี่อันนะ พินซื้อมาแค่สี่อันใช่ไหม โอ้โห โคนวิ่งเป็นล้านเลยอะทุกคน โอ้โห การโคนนี่คือต้อง ต้องอาศัยแล้วก็อิงทฤษฎี มีทฤษฎีอะไรที่แบบอิงได้ไหมทุกคน วียี่สิบเก้า โคนได้ชิ้นหนึ่งได้รองเท้า เฮ้ย อวดดีกว่า อวดดีกว่า ฮ่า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  เอากดขำไม่ได้ด้วย ฮ่าฮ่า ทำได้ ดีดี ที่เหลือ หนึ่งรอบ สวยเลย ไปต่อไปต่อ แค่ไปอวดนะทุกคนแค่ไปอวดนะเฮ้ยต่อต่อต่อ แน่พี่พี่ก็ตามมาแล้ว อ๋อ คงจะได้แค่อีกอีกรอบเดี๋ยวนะ หมดแล้วอะ หมด ใช่พี่ก็ถามว่าแหวนบวกเจ็ดแล้วเหรอแหวนบวกเจ็ดแล้ว เดี๋ยวนะทุกคนเราไอ้นี่ก่อน เราจะ โคนกางเกงให้ได้อะ ถ้าไม่ได้ก็ พอนะคะเพราะว่าน้ำยาเรา มันหมดแล้วอะนะ โอ้ไม่ได้หรอ โอ้พระเจ้าติดชิ้นเดียวเงินเป็นล้าน ติดชิ้นเดียวเงินเป็นล้านน่ะ หมดแล้วอ่ะ ลงทุนไปเยอะมากนะทุกคนลงทุนไปประมาณสองล้าน สองอันนี้ต้องเปลี่ยนแรงก่อนต้องเปลี่ยนแรงก่อนเราถึงจะใส่ได้ อุ้ยกันแตกมาจากไหนอะอ๋อกันแตกมาจากนั้น ได้แค่ชิ้นเดียวได้แค่ชิ้นรองเท้าอันนี้ต้องเปลี่ยนแรงก่อนใช่ไหมถึงจะใส่ได้ ต้องไปหารองเท้าเท่ๆมาใส่อะ งือ ได้ ชิ้นเดียว เดียว ได้ชิ้นเดียวต้องหาของมาใส่ก่อนนะ ถึงจะทับได้ เท้าหาย <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวพีนพาทุกคนเข้าแคสเข้าแคสเราดูว่ารองเท้าอันไหนมัน มันเลิศมัน <laughs> ดูเออเอออะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาก่อนพี่หาก่อน อันนี้ก็แปลกๆนะคะทุกคน ขออนุญาตรองเท้าอันไหนจะเท่ ขออนุญาต มันไม่มีคู่ไหนที่เท่เลยตอนเนี้ย ไม่เข้า ไม่เข้าเลย ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่เข้าเลยตอนนี้ ต้องเอารองเท้าอะไรมาใส่ เอารองเท้าเอารองเท้าอะไรมาทับเดีย รองเท้ารองเท้าอะไรทับอะสูงจะสวย มันไม่มีรองเท้าอะไรสวย อ่ะทุกคนเราก็จบการโคลนมิ่งกันแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่พีนด้วย เจอกันคลิปหน้า เผื่อมี อะไรดีๆ มาเปิด สรรหาจะทำหมดไปทั้งหมด สอง เอ็ม สาม สอง เอ็ม สาม สองจุดสาม เอ็ม เรียบร้อย ถ้าตีเป็นเงินจริงก็ตก สองร้อยสามสิบบาท รวมทั้งค่าซักล้าง มันค่อนข้างที่จะยาก แต่ก็ลองดูนะ